เอา ค่อยๆไหลค่อย เออ เฮาเฮาเฮา เฮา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 เออ เอาบอกมึงผูกจะได้นี่
ใส่ขามันยังซี่ล่ะนี่
แล้วเป็นยังบ่นี่
ก็ผูกเล็บปอกไปพร้อมได้กับกลับบ้านไปเอาบักนัดปั๊บข้าวเดียว
นั่นหายสร้างหายเลย
เอาบักนัดมาทิ่มไว้ห้วยช้างก็หายเลยใช่ บักนัดไปหาขาขายนี่นะก็หาว่า
สวัสดีครับผม ระทึกนะครับผมวันนี้ ช้างหลุดไม่ให้ควานจับครับ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ระวังระวังระวัง โอ้ช้างติดปอกตัวเนี่ย
ติดปอกอยู่มา โอ้ยไกลแล้ว
เบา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 เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
อาดมึงนี่
ปังมานี่ปังปังมานี่
อาดมึงมาให้มาถือกันอยู่
เออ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 
เอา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 ลูกเอาเอา
เอาค่อยๆไหลค่อย เออ เฮาเฮาเฮา เฮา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 เออ โอ้
เอาขอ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 
พอพอจะ
ขอนี่ ดำมาขอกันดำมาขอกันดำมาขอกัน เนาะอร่อยนี่บอก เออ
แกะปอกก่อนแกะปอกก่อนแกะปอกก่อน
เออขี้เกียจยังเฮียบ่มึง ที่เป็นกำลังนั่งกิน
โอ้
ตาจะแซ่บด้วย ขี่มาพอมันเลยให้หน้าเลย
บ่เฮ็ดจังได๋คือหลุดได้ครับผมบ่เฮ็ดจังได๋คือหลุดได้
หลุดโซ่ครับผม
มันมาใส่โซ่หลวมไหมครับ
อ๋อเพิ่นมาโซ่หลวม
แม่นโซ่ก็จะอยู่ยังอยู่อยู่
อ๋อแสดงว่าเพิ่นข้องขาบ่
แต่ดีอยู่ที่ควานคิดได้ว่าใส่ปลอกไปด้วยครับผม
ใครเป็นคนผูก
ป๋าเขี้ยวครับผม
โอ้
เขี้ยว
ของคนเห็นแม่นอยู่ใต้สะพาน
ไปอ่อนไปอ่อนไปอ่อนแต่ก็สิฮัก
ก็บอกคนเอามาให้ว่านั่งคันอยู่ไหม ลูกไหลน่ะมันแข็งกัน เดี๋ยวนะเขาอยู่มาให้เนี่ยยังขึ้นทางเอาไป ไปยังเอาขึ้นทางเอาไป
เอามาขึ้นทาง
ขึ้นทางก่อนมา นี่ เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์นี่
บ่
แต่แม่มุ่นนี่ เพิ่นไปเบิ่งสู่
มื้อนี้มือจับขี่ช้างแล้วบัดนี้ยันเนาะคันตะยูเพื่อน
ก็ได้กินข้าวแซ่บเนาะ
โอ้ยพรุ่งนี้จะมีงานเกือบไม่ได้ช้างแห่กับเพื่อนแล้วครับ
เบียร์ลูกอายันขี่มอไซค์ไปหุ่นกูก็ตาม
ครับผมนี่ก็เป็น น้ำใจจากชาวช้างครับผมบอกเลยว่า ขอแค่ให้รู้ข่าวครับ ขอแค่ให้รู้ข่าว พร้อมนะครับ ผมพร้อมกันเลยนะครับดูครับ นะครับ สุดยอดครับผมสุดยอดความสามัคคีครับผม อันนี้ก็คือยังไม่ได้ไกลเท่าบัวตองครับผม เห็นบ่คนนาดบอกว่าจังได บัวตองสีแดงบัวแลนเด้
อันนี้2 โลครึ่ง
ฮอดว่า2 โล
2 โลครึ่งเล่นออกไปออกมา
อ๋อ2 โลครึ่งครับผม เพิ่นสิมาเมืองหนังบ่สร้างเพิ่นสิเมืองหนังครับ
เมืองหนังเด้หนังตะวันหลวงตาขนาดไปนี่
<laughs> โอ้ย อันนี้คือเป็นความผิดพลาดของควานเด้อครับผม
บอกว่าขาเนี่ยขาเนี่ย
เป็นความผิดพลาดของควานนะครับ ที่ผูกช้างก็คือ มัดช้างแบบหลวมๆนะครับ ผมแล้วหลวมๆแล้วก็มันหลุดออกจากขาได้นะครับ ผม อันนี้ไม่ได้ผิดช้างช้างไม่ได้ผิด แล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ ผมก็คือหลุดแล้วก็ไปเลย
อย่าส่งไฟใส่ตาเพิ่น ผู้ใด เพิ่นกลับบ้านเพิ่นมาแล้วครับที่มาแล้วครับที่มาเลย เราจะสั่งกับพ่อครับ
สร้างขาดสร้างขาด
สร้างขาด ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย เราจะสั่งเลยนะครับ
อีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เอารถนะครับรถขนาดนั้น
ขาลอกขาลอก ไปสร้าง
อีกหนึ่งเชือกครับผม ที่ วิ่งเร็วไม่แพ้กับบัวตองเลยครับผมแต่รอบนี้ ควานอยู่บ้านเยอะครับผมรอบนี้ควานอยู่บ้านเยอะไม่เหมือนรอบบัวตองรอบบัวตองไม่ค่อยมีควานนะครับ รอบบัวตองไม่ค่อยมีควานก็เลยเอาไม่ทัน รอบนี้มีควานก็เลย ตามติด ได้เร็วนะครับผม
ไม่ได้เอามือเดียว ไปน้องมาจากไหนเขามาเอาเจ้ากำลังได้ยินข่าว
มากลับบ้านเรา เสร็จภารกิจครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความสามัคคีครับผม ของพี่น้องชาวช้างของเรานะครับ สาวสวยหนีเที่ยวครับผม อยากออกกำลังกายครับผมกินผลไม้แล้วก็อยากออกกำลังกายนิดนึง ครับจะกลับไปเข้าหลักแล้วนะครับผม ชาวช้างก็ยังไม่ทิ้งครับผมก็จนกว่าจะผูกมัดได้ครับ ส่งจนถึงบ้านครับผม นี่ครับเรามาดู หลักนะครับ วันนี้น้องผูกอยู่ที่ใต้สะพานนะครับ
มันเหรียญตัว
ครับ ไหนหลักฐานเป็นยังไง
เห็นตัวอยู่ไหนครับผมสูงอยู่ไหนรู้แต่ว่าในหมาตัวอยู่
เห็นโซ่แต่ว่าตัวล็อกตัวยูหายครับผม นี่ครับคนอ้วนนี่ดู
จะถอดเราไปเปลี่ยนวะ
สงสัยถอดเป็นบ่
ครับ จะของเราจอดอยู่ยังรถ
เอาวังมามันยังเป็นบ่วงไม่ได้วังมาเป็นบ่วง
โอ้
มามันยาวสิแต่ว่า
อุ้ยสูงว่าสูงอยู่พี่
นะ มันเป็นบ่วงรู้จัก
ว่า สูงอยู่ที่
อ๋อช้างหลุดอยู่แต่ว่าโซ่อยู่ในลักษณะนี้
นี่
บ่มีตัวยูได้ดอม ตัวยูบ่มีได้
แกตัวนี้ใส่กัน
ตัวยู
อยู่ในปอกมันใส่มัน
ตัวอยู่ในปอกใส่มันครับแต่ว่าขาออกได้นั่น
อ่ะมาถึงแล้ว
บังแปลอยู่
ว่าแม่เล่าแปลอยู่ตี
มา
ไปใส่ไว้
อยู่นะคันนี้หรือเปล่า
ใส่ปอก
โอ้ อยากเล่นน้ำบ้างนี่
บ่มันอยากไปเบิ่งอันนั้น หนัง
อยากดูหนังบ่
อยากดูภาพยนตร์
ดูสับปะรดให้ยังไม่ได้กินสักคำเลย
บ่เพิ่นอิ่มอันนั้นเราอิ่มผลไม้แล้วครับ
อิ่มผลไม้แล้ว เห็นเขาเปิดหนังเสียงดังๆดิ
ผูกแล้วผูกแล้วรู้เลยผูกแล้ว กับผูกแล้วแต่ของกับแปลวหยากลับมาก็
เอาไปล้างปอกยังสิ
เพิ่นเล่าเพิ่นเอามาลง
เอาไปล้างปอกไปยังสิ
มาสร้างหาย
เออเอาครอบรุติ เอาใส่กันเลยเอา มันจะบรุษขาเนาะ เดินน้ำอีกละ
มีเอาไปเอาไป เอา ลงขาไปเฮ้ย
พรุ่งนี้เอาลงแข่งสนามเลยนะครับ
ครับบ่ต้องใช่ครับผม
ปวดตอไม่วิ่งแล้วไม่เอาแล้ว
ง่วยกันแม่ว่าบ่กล้าปล่อยกับตกไกลแต่วิ่ง
แมน
จับง่ายอีกแน่น ไปลงน้ำอย่างเดียว
ยังเมื่อคืนน้ำมามองบ่เห็น เรียบร้อยครับ มาแล้วครับนี่ จะขอไปตามหอดใจครับลูกพี่ เอาไปตามช้างถึงไหนครับนี่ เห็นตัวสร้างนี่ดิ เห็นเร็วเห็นอยู่ละหมอ
หมอมันก็ไปได้ไว้
เอาบ่ได้เห็นเอา
เอาบอกมึงผูกจะได้นี่
ใส่ขามันยังสี่ละนี่
แล้วไปยังบ่นี่
ผูกเล็บปอไปพร้อมได้กับกลับบ้านไปเอาบักนัดปั๊บข้าวเดียว
นั่นหายสร้างหายเลย
เอาบักนัดมาทิ่มไว้ห้วยสร้างก็หายเลยใช่ บักนัดไปหาขาขายนี่นะ หาว่า ไปกินน้ำเยอะขาวนั่นนี่เก็บสายน้ำ
ไปหาผู้เดียวตีแล่นตีนี่
ผู้เดียวเดี๋ยว
ไปมาลงว่าสร้างการ
โอ้ ผู้ก็สร้างขาดไปบอกหมู บอกหมูแล้วก็
ไปทำหาผู้เดียวสิ
ไปทำหาผู้เดียว
น้ำหาพี่ว่าต้องไปนี่แล้วจะได้กระลงน้ำเล่นน้ำนี่นี่แล้วว่า
อ๋อ
ทอดไปได้ว่า
โอ เคครับเรียบร้อยครับผม เสร็จภารกิจครับผม โดยความสามัคคีของชาวช้างทำให้ทุกอย่างสำเร็จครับผม
มันยาวๆเลยมันเป็นบ่วงเลยมันยาวๆไปเลย
สวัสดีครับผม